ธันวาพาสละโสด 8 คู่รักดารา ทั้งวิวาห์ทั้งขอแต่งงานส่งท้ายปี 66 จะมีคู่ไหนที่สละโสดในเดือนนี้กันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มเมาส์ BOY เรียกได้ว่าจ่อคิวสละโสดอีกหนึ่งคู่แล้วสำหรับอดีตนักร้องสมาชิกบอยแบนด์ดัง หลังจากที่คบหาดูใจกับแฟนสาวสปอยพิชญดามานานหลายปี งานนี้หนุ่มเมาส์ก็ทำแผนเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิง คุกเข่าสวมแหวนขอสปอยแต่งงานหวานฉ่ำที่ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสุดโรแมนติกนั่นเองครับ พีสาลิตนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์วัยรุ่นยอดฮิตอย่างฮอร์โมนวัยวาวุ่น ล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคม หนุ่มพีได้คุกเข่าขอแฟนสาวพริมโรสแต่งงานอย่างโรแมนติก หลังเป็นเพื่อนกันมา 7 ปี และคบหาดูใจในสถานะคนรัก 1 ปี ท่ามกลางคำยินดีจากคนในแวดวงบันเทิง เพื่อนพี่น้องนอกวงการ รวมไปถึงแฟนๆ ที่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย มาร์คอภิวิทย์พระเอกลูกรักของช่อง 8 ที่ล่าสุดวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา ได้เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวดีกรีหมอฟันคนสวยอย่างหมอเตยแต่งงานแล้ว หลังคบหาดูใจกันมา 8 ปี ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมาย ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่นั่นเอง โกติอารัมบอย หลังจากที่ได้คุกเข่าขอแฟนสาว น้องกวางสุภักแต่งงานกลางรายการดัง ล่าสุดก็ได้ฤกษ์ดีเข้าพิธีวิวาห์เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 17 ธันวาคมนี้เองล่ะครับ หลังรอคอยมานานกว่า 10 ปี เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการแล้ว ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะครับ เมพิชญ์นาฏนักแสดงสาวคนสวย ล่าสุดวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็ได้ฤกษ์ดี ควงแขนไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์สละโสดอย่างเป็นทางการ เข้าสู่ประตูวิวาห์แบบไทยจีน สวยงามอลังการ หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี นับเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนสุดพิเศษ ที่รวบรวมซุปเปอร์สตาร์จากทั่วฟ้าเมืองไทย มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวหรอครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะครับ มิล่าจามิล่า อดีตศิลปินจากค่ายกามิกาเซ่ที่โด่งดังในเพลง ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ ที่ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจขอแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ทั้งคู่ควงแขนกันเข้าพิธีวิวาห์ที่โรงแรมเดอะแกรนด์หลวงพระบางประเทศลาว โดยบ่าวสาวอยู่ในชุดแต่งงานแบบลาว ท่ามกลางเพื่อนๆและครอบครัวร่วมเป็นสักขีพยานอย่างอบอุ่น รวมทั้งมิล่าที่สาดออร่าเจ้าสาวสวยมากๆเลยทีเดียวครับ ตู่จารุศิริ หลังทำฮือฮาคุกเข่าขอแฟนหนุ่มรุ่นน้องนลินหน่อทอง ที่อายุห่างกันถึง 13 ปีแต่งงาน ไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว หลังคบหาดูใจกันมา 4 ปี ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา คุณตู่ได้ควงแขนแฟนหนุ่ม เข้าพิธีวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นมากๆ หลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่นนนี่ณัชชา นางเอกสาวคนสวยจากช่อง 8 ล่าสุดได้ควงแขนแฟนหนุ่มแอคมี่วรวัฒน์นักลงทุนและนักธุรกิจลั่นระฆังวิวาห์แบบคริสเตียนดั้งเดิม ไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังคบหาดูใจกันมา 4 ปี ภายในงานยิ่งใหญ่อลังการ ท่ามกลางบรรยากาศสุดหวานและอบอุ่น โดยมีคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาร่วมพิธีกันพร้อมหน้าพร้อมตา รวมไปถึงดารานักร้องในแวดวงบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ